ท่านกิติศักดิ์สวท่านหนึ่งขออนุญาตเอ่ยนามท่าน ท่านบอกว่า ผู้เสนอเนี่ยเข้ามาชี้แจงอย่างนี้ได้อย่างไร โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองแถมยังโดนกล่าวหาในคดีมาตรา 112 อีก ก็ครั้งที่แล้วท่านก็ตั้งคำถามแบบนี้แหละผมก็ต้องตอบก็คือ ผู้เสนอร่างกฎหมายเนี่ยขอแค่ เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครับ และผู้เข้าชื่อเนี่ยอายุเกิน18ปีก็เข้าชื่อได้หมดครับจริงๆร่างนี้มีคนอายุน้อยกว่า18ปีเข้าชื่อเต็มเลยนะแต่อายุไม่ถึงครับเลยโดนตัดออกเลยเหลือ 76,000 ผมเนี่ยโดนเพิกถอนสิทธิ์ต่างๆเนี่ย ผมโดนเพิกถอนสิทธิ์เนี่ยเฉพาะแค่เรื่องเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเฉพาะแค่เรื่องสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งในทางการเมืองเช่นรัฐมนตรีต่างๆผมโดนแค่นี้ครับ แต่ผมยังมีสิทธิ์ในความเป็นพลเมืองไทยเต็มร้อย ผมยังมีสิทธิ์ในการรักชาติรักบ้านเมืองอยากเสนอข้อเสนอต่างๆผมมีสิทธิ์ในการแสดงอภิปรายความคิดเห็นครับเพราะผมเป็นพลเมืองไทย
กับเรียนท่าน ประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมกิติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา ฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมเอง ได้รับเชิญไปดูงาน ปกครองท้องถิ่น ที่ประเทศญี่ปุ่น ได้ทราบว่าประเทศญี่ปุ่น ใช้เวลาเป็นร้อยกว่าปี ถึงจะลงตัวถึงจะสามารถที่กระจายอำนาจ ได้อย่างปัจจุบันนี้ แต่วันนี้ ได้รับเอกสาร จากคณะก้าวหน้า ประกอบการร่างแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ ในเรื่อง ปกครองท้องถิ่น เอกสารสวยนะครับ หนังสือน่าสนใจ แต่สวยอย่างเดียว ไม่ใช่ว่า จะไว้ใจได้กา ตรงนี้ ดูทั้งหมดแล้ว เรียนท่านประธานว่า เป็นการแก้ รัฐธรรมนูญ ในหมวดท้องถิ่น เป็นต้นไม้พิษ เป็นผลไม้พิษ เดี๋ยวเป็นพิษอย่างไร เอาเอกสารนี้แหละครับที่ได้รับแจกมาเนี่ย ว่ากันเป็น ให้ดูว่ามันมีพิษ ซ่อนอะไรไว้บ้าง อย่างนี้เป็นต้น ท่านประธานครับอยู่ในการเมืองมานานนะพอสมควรในกิตติศักดิ์เนี่ย ก็เพิ่งจะรู้นะ ว่าผู้ชี้แจงคือ Thanathorn เนี่ย บอกว่า ถ้า ผ่านร่างการแก้รัฐธรรมนูญ ที่คณะก้าวหน้า และพวกเสนอมาเนี่ย Thanathorn บอกว่าผมไม่ได้อะไรเลย และยังอ้อนอีกนะครับว่าเป็นความรู้ที่ น่าจะเป็นความรู้ครั้งแรกครับว่า Thanathorn ยังพูดอีกว่า น้ำประปา สีขุ่นเป็นชา จึงต้องแก้รัฐธรรมนูญนะท่านประธาน เอาละมาดูกันสิว่าการแก้ รัฐธรรมนูญในการ ท้องถิ่นนี้ มีพิษอย่างที่ผมว่าอย่างไรบ้างมาดูนะ เขาบอกว่า ผู้บริหารท้องถิ่นน่ะถ้ารัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านไปเนี่ย มาจาก การเลือกตั้ง ทุกวันนี้ก็เลือกตั้งอยู่แล้ว แต่ว่า ลงท้ายบอกว่า ราชการส่วนใหญ่สังกัดท้องถิ่น ตรงนี้แหละสนุกสนานแล้วท่านประธานครับ ต่อไป ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบต.ต่างๆเนี่ย จะเต็มไปด้วยเจ้าพ่อเจ้าแม่พ่อค้ายา เข้าไปยึด ท้องที่ท้องถิ่น ทั่วประเทศ ที่สำคัญท่านประธานครับ ถ้าหากว่าการแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านไป นักการเมือง จะเข้าไปยึด ท้องถิ่นเหล่านี้ แล้วยังไงขึ้นครับ เมื่อทั้งเจ้าพ่อเจ้าแม่พ่อค้ายา พ่อค้าบ่อน เจ้าของบ่อน นักการเมือง ยึดท้องถิ่นเหล่านี้ ส่วนกลางทำอะไรไม่ได้ แล้วยังไงฮะ รัฐบาลไหนมา บริหารประเทศไม่ได้ เพราะว่าท้องถิ่นต่างๆเหล่านี้ แก้จากร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ครอบครองหมด มีอำนาจทั้งประเทศ รัฐบาลไหนมาก็เป็นรัฐบาลเป็ดง่อย บริหารประเทศไม่ได้การกระจายอำนาจเดี๋ยวผมเห็นด้วย 100% กฎหมายกระจายอำนาจก็มีแล้วไปดูไปทำตรงนั้นน่ะตามกฎหมายแต่ไม่ใช่มาแก้รัฐธรรมนูญ ตามใจ แบบว่า กินอิ่มนอนหลับตื่นขึ้นมานึกอยากจะเขียนนึกอยากจะแก้อะไรก็แก้ ประชาชนเขา จะเดือดร้อน ก็มีอย่างนี้แหละครับ มีนักการเมืองแก่ๆนี่แหละครับพอที่จะรู้ทันจึงต้องเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชน มาดูนะครับท่านประธาน เขาบอกว่า การจัดสรรงบประมาณเนี่ย ต้องจัด 50-50 เอามาจากไหนล่ะครับ ในเมื่อท้องถิ่นยึดอำนาจหมดแล้วรัฐบาลเป็ดง่อยแล้วจะเก็บภาษีจากไหนจะเอาภาษีจากไหนมาให้ 50-50 ตรงนี้ เดี๋ยวดูเวลานะโดยมารยาทเอาสุดท้ายเลยเพราะว่าเวลาจำกัด สุดท้ายเลย นี่คือต้นไม้พิษ ผลไม้พิษที่ผมบอกว่า ข้อสุดท้ายบอกว่า ภายใน5 ปี คณะรัฐมนตรีต้องจัดให้มีการเลือกตั้งประชามติ ยกเลิกราชการส่วนภูมิภาค สนุกไหมครับ ต่อไปผู้ว่าในอำเภอเนี่ย ต้องถือกระเช้า นะ เดินกลุ่มเป้าเอากระเช้าไปให้นายกอบต.นายกเทศมนตรี อย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่า จะยกเลิก อำนาจส่วนภูมิภาค นะในอำเภอผู้ว่าอธิบดีปลัด ไม่ต้องมีแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นต้นไม้พิษ ผลไม้พิษ และสุดท้าย มีประชาชนฝากถามผมมา ว่า ให้ถามท่านประธานว่าที่ ให้ผู้ชี้แจงเสนอร่างรัฐธรรมนูญมานั้น ซึ่งถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์การเมือง10 ปี และถูกดำเนินคดีมาตรา 112 ทำไมเข้าสภาได้อย่างหน้าตาเฉยขอบพระคุณครับท่านประธานครับ